พี่น้องเห็นบ่ป่า เห็ดก็บ่หลายดอกพี่น้องมาบ่ทันเขา ตอนยายออกมาเขาเจ้ากลับบ้านแล้วพี่น้อง เขากลับบ้านแล้วจ้ะตอนยายออก ยายเข้าเขาก็ออกนะคะ พอสองกลุ่มผลพี่น้อง อีกคนนึงอะ คนนึงน่าจะเป็นคนไทยอีกกลุ่มนึงน่าจะเป็น คนทั้งอัน ทั้งอีหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่เป็นคนเดนมาร์กดอกพี่น้อง มีคนทั้งเดนมาร์กดอก เห็นไหม บ่ค่อยมีเลยจ้า มีแต่เห็ดแม่มดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานบ่ค่อยมีแล้ว เห็ดผึ้งหวานไม่ค่อยมีแล้วจ้าพี่น้องเอ๋ย ชมป่ากัน ป่างามๆเห็นไหม เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำ เป็นเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งอันแม่มดจ้า เห็ดผึ้งแม่มด ตัดขาเราก่อนจ้า อึ๊บเนี่ย เนี่ย เห็นปะอตะเลาะอยู่อ่อนๆ ปาดพี่น้องนี่ จุ่มนี่แม่เพิ่นอยู่นี่เห็ดบ่นี่ เนาะ เจ๊จะตัดเอาเลยเด้อ อืม พี่น้อง นี่เอาได้อยู่พี่น้อง นี่จ้ะ สี่ดอกเอาไปเล่มเอาแต่ดอกนี่มันอันนี้โผดเพิ่นเนาะเนาะขี้ลายโผดเนาะบ่เอาดอกเนาะ อันนี้เอาอยู่ไปเล่มเอานี่เห็นบ่ ขาเพิ่นก็งามได้สามดอกพี่น้อง ได้สามดอกได้สามดอก ได้สามดอกจ้า ดอกอ่อนแล้วพี่น้อง ดอกอ่อนดอกอ่อนเห็นไหม นี่ นี่หมด อย่างงาม นี่จ้ะ เห็นไหม งาม มีอีกไหม ขากล่องบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ยจะแม่นเนาะ มันอยู่ในกระเป๋าที่ยายเอาไปทำงานนั่นแหมยายก็เลยลืม ลืมสนิทชิดเชื้อเลย เอาแต่ขากล่องใหญ่มาเอาขากล่องใหญ่มามันบ่มีหม่องอันใส่โทรศัพท์ติล่ะพี่น้องอุ้ยนี่พี่น้องดอกหนึงอุ้ยสักพุ่นดอกหนึงพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมดอกตุมๆสวยๆนี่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 เห็นบ่นี่นี่ นี่จ้าเห็นบ่นี่เห็นบ่เห็ดผึ้งแม่มดค่ะเห็ดผึ้งแม่มดใหญ่นี่นี่แข็งดีจังเลยอืมแข็งไว้นี่พุ่นดอกหนึงพี่น้องตั้งเจินเทินอยู่พุ่นตั้งเจินเทินอยู่ในป่านี่งามงามทางนี้ก็มีพี่น้องดอกอ่อนแล้วงามงามสองสามดอกนี่เห็นบ่นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งงามงามอยู่ในหมอดเพิ่นอยู่ในหมอดเพิ่นเลยงามตัดขาแล้วก่อน ตัดขากันที่จะเด้อจ้าสามดอกอีกดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งอันนี้ก็อ่อนๆอยู่แต่หัวเพิ่นบ่เอาดอกจ้ะอันนี้เอาอันนี้ดอกนี้อ่อนๆก็เจ้าเตะบอลพี่น้องมึงไงฝรั่งเตะฟุตบอลนี่จ้ะดอกอ่อนๆแล้วงามๆอืมนี่อันนี้หน่อยดอกหนึ่งบ่ดอกหนึ่งจ้ะเนาะลุกเอาค่อยมาตัดขามันจะค่อยม้วนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะจึ๊บนี่นี่จ้ะนี่เห็นบ่ได้แกงหนึ่งแล้วพี่น้องมีแต่เห็ดผึ้งดำมื้อนี้จ้านี่พี่น้องเห็นบ่ดอกนั้นงามงาม เจ้าพาพาหมามาย่างพี่น้องนะ ดูดอกนี้เห็นไหม ดอกนี้สวยมากเลยจ้า เห็นปะ นี่ ดอกน้อยเรา นี่จ้ะพี่น้อง ตัดขาก่อนเด้อ งาม ดอกหนึ่ง ดอกหน่อยแล้ว นี่จ้า เห็นไหม งามค่ะ นี่เห็นบ่ ดอกตะหักตะลอกอยู่ ดอกตะหัก อึ๊บ นี่ เอาได้อยู่พี่น้องบ่ พี่น้องคุณสามี คุณสามีถือเห็ดมาเต็มมือเลยพี่น้อง นั่น ปาด เห็นบ่ บ่ถ่ายไก่ดอกเดียวเพิ่นสิด่าพี่น้องพอแล้ว ปาดดอกเห็ดบักใหญ่นะพี่น้องพี่น้องเห็ด เห็นไหมอันนั้นโชว์ โชว์โชว์มึงเนี่ยพี่น้องเห็ดใหญ่ <laughs> มึงเนี่ยเห็ดใหญ่คุณสามีอันนี้ เนี่ยมัน นี่นี่จ้ะ ยังยังยัง ยังมัสรูมอึ๊บ นี่ นี่จ้ะ นะ เนี่ยมันอ่อนอยู่เด้นี่พี่น้อง อ่อนๆหนึ่งเห็นบ่ นะ หลายคัก พุ่น เนี่ย เห็นบ่ เนี่ยอ่อนๆอยู่พี่น้องนี่ นี่ อ่อนๆคือเห็ดกระด้างเนาะคันแม่นเห็ดกระด้างคือสิสูบแสบนี่เนี่ยคือเห็ดกระด้างเลยพี่น้องเนาะ มันเห็ดกระด้างเลยจ้า นะ ข้างล่างจะเป็นจังซี่ คือสิกินได้อยู่นี่เนาะ แต่ถ้าบ่เคยกินสิแม่พี่น้อง เลยบ่กล้ากิน เดี๋ยวซ้ำนี่พี่น้องเห็นว่า แฟนเราเห็ดมาใส่สองดอกหนักเลยพี่น้องนี่วะ มีแต่เห็ดผึ่งดำนะ เห็ดผึ่งแม่มดจ้ะพี่น้องนะพอได้แกงอยู่จ้า นะ เอาไปหนึ่งไว้ พี่น้องยายก็สิกลับบ้านแล้วจ้า สงสารแฟน แฟนเราหิวข้าวเที่ยงแต่ว่ายายได้ห่อข้าวมากินน้ำ ก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง แต่ได้สองแกงอยู่เด้มีแต่เห็ดผึ่งดำโอ้มีแต่เห็ดผึ่งแม่มดจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ <laughs> ลืมขากล่องเห็นว่า อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอรด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า